งวดนี้
เออ
ปู่ฤาษีต๋อง
เอา
หรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้าให้มาแล้วสองตัวสิบหลอนหลอนสามตัวหนึ่งสองศูนย์อย่าลืมเด้อ
พี่น้องเออพี่น้องเออเอา
อย่าลืมเด้อพี่น้องบ่พ่อ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
ตัวใดล่ะพ่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับเออ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ปู่ฤาษีต๋อง
อยู่ดีมีแรงทุกคน
เมื่อกี้ได้ยินจมอหย่างก่อเห็นมานอน นอนมาหันน่ะ
นอนกำลังอันนี้เรา
กำลังสิหลับ
เออกำลังสิรับกำลังเสียบบนดอนแมบ
กำลังสิได้
เสียบ
เดียวหนึ่ง
อืม
อ่า
แมปเดียวแบบไหน
เดี๋ยวหน่อยมาเอิ้นเอาของไงยังวะเนาะ
นั่น
อืม
เด็กน้อยแบบไหน
อืม
ในฝันฝันที่เสียบ
โอ้
เอาสิเสียบ
ฝันกำลังเรือ
วันนี้เสียบ
อืม
แบบนี้ทำนองก็คุยกันกับพระอยู่หัน
อืม
นั่งเลยนี่
อืม
อืม
นั่งแต่ว่าปากเว้ากันอยู่แต่ว่านั่นนั่นฝันเราได้เลขเรา
เออ
บอกว่าได้เลขก็เด้อเอาได้ตอนไหนได้ว่างหันละเสียไปน้อยนึงว่านั่งหลับ
อืม
เอา
แต่ว่าปากเว้ากันหูได้ยินอยู่
อืม
พอบ่ายมาออกจ่อย
อืม
ไปบอกพูนบนเถอะโทษไปยาโสนุ่น
อืม
ให้ผู้สาวมันซื้อกันพระขี้ขาน
โอ้โห
บ่มี
ถือบ่ล่ะ
ของถึกอยู่
ของถึงแล้วเดียว
อือได้แล้วว่าแต่เนาะนั่งอยู่ทำไมสิได้ได้แล้วนั่นพุ่นพุ่นโทรไปหาพี่น้องเพิ่นบ้านน้องม่วง
อ่า
เขาซื้อ
ครับ
เขาก็ได้
มังหันฝันกำลังสิได้เลขเด็กน้อยมากวนใจไปดิ
มือก็ได้ศูนย์เท่านั้นตัว
สิเป็นตัวใดสิเหนียวถ้ามันตีเลย
ศูนย์
ว่าที่หล่นๆได้กันแล้ว
ศูนย์หนึ่งเหรอเราว่าสิบ
เออก็ศูนย์
สิบ
หลอน
หนึ่ง
หลอนๆอีกแล้ว
ศูนย์หนึ่งเด็กเด็กน้อยเราก็สิว่าหนึ่งเนาะ
ได้หน่อยก็นึง
อืม
นี่ยังสิบหล่น
บัดนี้
อันมันเอาใหม่นี่มันจักว่ามันอย่างมันบ่เห็นมันบ่หูเลยศูนย์ไปเลยนี่
กำ กำลังที่ได้เลขแล้ว
ครับ
อืม
เออ
ผีเซียวมาหาจักเทียบ่เดี๋ยวนี้
เออ ก็นั่นก็อันนี้ก็สิบสองซะสันตัว
นั่นเอา
อ่าตัวใดแน่
งวดงวดว่างหัน
คันมันออกงวดนี่สิบสองงวดหลังสิบเอ็ด
ฮะ
อืม
งวดมาหัน
คำนวณไว้ล่วงหน้าเลย
เออบอกเลยบ่บ่เคยไปตัวอื่น
โอ้
อืม
นี่นี่เพิ่นหูไว้ล่วงหน้าเลย
ถ้ามันออกสิบสองมันต้องออกสิบเอ็ด
เออ
งวดมาหันแล้วให้เก้าหกสี่
งวดว่างหันให้เก้าหกสี่
เขียนลงดินอ่ะเขียนลงดินอ่ะ
เก้าหกสี่แล้วถามหาว่ายังแก่นเดี๋ยวยากเพิ่นว่า
เขียนลงดินอ่ะ โอ้บ่ได้มามื้อนั้นเสียดายอยู่
แล้วท่านตัวสิ
แต่ว่าทีมงานเพิ่นมาอยู่เด้ล่ะ
เดี๋ยวมาอยู่
อืม เพิ่นได้มานั่นมาจำเพิ่นได้บ่นี่
อืม
นั่น
ผู้ใดมาเนี่ยจำได้บ่นี่
นี่
ผมบ่ได้มานำทีมงานมื้อนั้น
ตาดีมีแค่นี้ล่ะ
อืม
ติดภารกิจด่วน
พกผ้าเข้ามาบ่มา
เออว่าน่ะ
บักผาเข้ามาบ่มาแล้วว่ะ
มามามา
บอกใจเราบักผาเข้ามา
มาไปหลบอยู่ตัวดิน
เออน่ะ
ไป
ใต้แดนมันดิมองเด็กไปอยู่เลาะใต้แดนมัน
เออ
หาจอบยิ่งแมนแต่เขมิ้นมือใด
<laughs>
กำลังสิเสียบกำลังสิได้เลขเพิ่นน่ะ ผีจังหน่อยมากวนเราอะน่ะ
พี่เด็กน้อยมากวน
โอ้ยเรื่องหน่อย
เลยศูนย์เลยตีเนาะ
ศูนย์แฮงนะทีนี่
เราก็เลยศูนย์
หน่อยมากวนก็เลยศูนย์เจ้า
สวัสดีค่ะ
ตัวเดียวนี่บ่
โอ้ยนี่เท่านี้แล้ว
บ่ตีเป็นอย่างอื่นแน่บ่
บ่
อืม
ไปไปบ่มีไป
ไปมุ้ยมองไปเลย
บ่มีหม่องไปเลยจักสิตีไปจังใด
ตัวใดก็
สิบสองก็สิบหล่อนๆว่ะ
สิบสองนั่น
เออ
สิบสองกับสิบหล่อนหล่อน
เอามาที่หลังพ่ออีหยังหลอนๆก่อน
มีคน คนสองคน ฮะ
มาที่หลังไหมคะหวัสดีค่ะพ่อ เจ๊ตังคนภูไทยพ่อ
อีหยังหล่อน
อีหยังได้ยินว่าอีหยังตัวใดหลอนๆบ่หัน
เนี่ยสิบหล่อนๆละตัวนึงก็สิบสอง
ค่ะ
ไอ้สมันละมันมีอยู่สองคนหนึ่ง
ๆสิบสองมากเลยปู่
อืม
สิบสองก็เจ้าของ
โอ้
เออคนสองคน
โอ้คนสองคน
เออคนสองคนมันมีอยู่สองคนนั่น
เลยตีเป็นสิบสองพร้อม หนึ่งสอง
ปู่ฤาษี
เออ
สามตัวก็บ่เอาศูนย์ใส่บ่
เอาเอา
เนาะ
ศูนย์กับสิบหล่อนๆเดี๋ยวตัวหนึ่งมา
บ่สามตัวแม่
สามตัว
ให้เราเตียว
หนึ่งศูนย์สองจัง
ให้เราเตียว
เออ
สี่บ่ได้บ่
ให้เราเตียว
ได้บ่
ได้
ให้เราเตียวเอง
เอา ผมว่าไปเด้อเนี่ยอันนี้ลองตีเบิ่ง
เอาตัวใดเอาสามตัวหนึ่งศูนย์สอง
สามตัวพ่อใหญ่
เอา
ตีตัวไหนครับ
เอาหนึ่งสองศูนย์นะ
โอ้เอา
สองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
เออ
เออ
เอา
เลขแปลกแปลก
เขาไปตัดขึ้นลงเอา
เลขแปลกแปลก ถ้าออกสิบสองงวดนี้งวดหน้าบ่ต้องมาหา
เออ
ออกสิบเอ็ดเลย
ไม่จะได้กินกาแฟ
ซื้อไปตอนนี้เพียงสิบเอ็ดอ่ะ
เนาะ
ไปหามันออกสิบเอ็ดเนี่ย
ซื้อไว้น้ำกันได้เป็นหยัง
บอมันบ่ค่อยออกก่อนสิบสอง
ฮะ
มันบ่ค่อยออกก่อนสิบสองออกรุ่นสิบสอง
เนี่ย
โอ้
เออ
ต้องสิบสองมาแล้วสิบเอ็ดสี่ต่อ
อืมแบบมัก แบบจำลองมัก
ฝนตกใจ
เก้าหนึ่งหรือเก้าอย่าง
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ต้องเก้าศูนย์ค่อยก็ก่อนหนึ่ง
อัน ออกเก้าหนึ่งอ่ะ เออ
ถ้าสิบสองมางวดวันที่หนึ่งนี่
มันไปทำนองเดียวกันนั่น
ถ้าสิบสองมางวดวันที่หนึ่งตุลานี่
เออ
สิบเอ็ดสิมางวดวันที่สิบหกตุลาบ่ปู่ แม่นบ่ ถ้าสิบสองมาหนึ่งตุลานี่
เออ
สิบเอ็ดมันสิมางวดวันที่สิบหก
เออ
เอามา
รู้ล่วงหน้าตัวนี้ครับ
สิบสองมาก่อน
ถ้าเฮา เขียนไปหน้านี่ มันได้กลับมาออกหลังที
อ่า
แล้วไปเขียนหนังสือไปทางหน้าทางหลังไปทางไหนเอา ฮะ
มาบัดนี้ยืนมาทางพี่ครับ
เขียนตัวใดไปตัวใดบ้านนี้
โดยส่วนตัว ระหว่างหนึ่งศูนย์หล่อนๆกับสิบสองคุณพ่อมักตัวใด
เอา ปูมาตัวไหนปู
ก็ มักอยู่มักทั้งทั้งสองตัวก็สิบละหล่อนละ
ปู่ฤาษีต๋องอ๋อครับครับ
เออมันมีอยู่ในหน่วยมันนี่เท่านั้นหนึ่ง
ปู
สิบหลอนหลอน
อ่ะ
เออ
สิบหลอนหลอน
เอาน้ำกันเบิดเนาะ
โอ้งวดนี้ก็สิบหลายอยู่เนาะหลอนหลาย <laughs> หลอนมาหลาย
อ่า ผีจังหน่อยกวนเราวะนะ
ผีมากวนบ่พ่อ
ก็สิบสองสิบเอ้ยกำลังสิเสียบกำลังเสียนี่แหละอ้าว
หลังนอนเสียบเสียบ
กำลังสิ
มันที่เขาทำนองกันคุยกันก็หลงพ่อแก่หรอวะกูบาดนี่วะ
ค่ะ
นั่งคุยกันอยู่นั่งรับนั่นน่ะอยู่ใต้ห้องไม่ใช่นั่นเราก็นั่งอยู่หัน
กำลังเพิ่มเพิ่ม ค่ะ
พอเสียบไปได้เลขขึ้น เพิ่นก็เว้าแว่ๆอยู่ก็ได้เลขแล้วเด้อบัดนี้ได้เลขอีหยังอะรับว่าหั่นซั่นดอก
อืม
ค่ะ
คันมันรับแท้มันสิหงายหลังทวนเนาะคนนั่งหลับแม่นบ่ล่ะเนี่ยปากเว้ากัน
มา
เอา
อยู่
โตนี่บ่ครับ คุณตา
เออนี่ละ
โตนี้ได้แม่นบ่
เออเอาเอานี่ละบักตัวนี้ละบักทิพย์ละลอนนี่
ตัวนี้ละว่าเนี่ย
เอา
โอ้
สี
สิบ
มักสิบ
ร้อน
ร้อน
หล่อน
เออมันมันถือมาให้แล้ว
อืม
ของมันเอาเอานี่มันล่ะบาทนี้มันมันหายมันบ่ฮู้หยัง <laughs> จังมันว่าหยังมันจำบ่ได้เลยนะ
สิบหลอนๆนะคะ ปู่ฤาษีตองว่า
เออสิบละลอนก็คันตีสามโตก็สองศูนย์ศูนย์สองก็หนึ่งไปสั่น
ๆครับ หาใส่กันเนาะครับเนาะ
เออเอาใส่กันไปมันมีอยู่เท่านั้น
สามตัว หนึ่งสองศูนย์
มันเห็นมาเท่านั้น
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแค่นี้แม่นบ่ครับ
อืมนอกนั้นมันบ่ได้หยังเลยต่อยอดก็บ่ได้ได้เลี้ยงดอกต่อยอดมั่วไปหมดนั่น
ๆนั่น
อืม
หืม
หืมบ้านี่นั่นว่าซั่น
อืม
ว่าจะได้นั่น
มันหันบ่เข้ากล้องหรือว่าหันมันแหงนไปไล่ไหนบู
แน่
ที่มันแหงนบ่หันมันแหงนบ่นี่เซาแหงนแล้ว
อืมมันหาอยู่มันหาตัวเลยคันเลี้ยวไปนี่พ่อตะกี้เห็นละโงกคนนั้นนั่น
ชัดเจน
นั่น
ฮะ
อืม
มองมองกล้องไปเก่งนะพ่อตะกี้เห็นละโงก
นี่หยังเห็ดละโงกบ่พ่ออยู่ไสพ่อ
นั่นถึงปลายไม้น้ำมันนั่นน่ะ
โอ
ห่วยไม่เห็นไกล้เลย
เฮ้ย
ปลายปลาย
เห็ดละโงก
เออมีแต่กี้มัน
ไม้ก็มีเห็ดละโงกบัดนี้
เห็ดเห็ดละโงกออกอยู่ปลายไม้พี่น้อง
อืม
อ๋อ
ที่ตีตีเป็นเลขก็มีแต่ศูนย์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 อยู่หั่น
โอ
โอ้
โอ้คันเล็ดเห็ด
้
เหลี่ยมแผลบๆอยู่บัด
ละโงกออกอยู่ปลายไม้
งวดนี้จะในกระสุนนะสนะ
เออ
ศูนย์คักศูนย์ให้เด็กหน่อย
เออ
เอา
ศูนย์ครับ
ทางนี้
จูนจูนพี่น้อง
อยากเข้าให้หยังครับเจ้าของลืม
เอา
จูนจูนจูนหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ให้เจ้าของมันเลย
บ่หลายตัวดอก
จูนนะคะ เอฟ ซี
อ่ะวันนี้จะเหลือแต่อัน
โอ้ย
นี่ได้บาทนี่เขียน
ฮะ
คุณตาเขียนลงดินให้นะครับ
โอเคเอาละ
พ่อมาเถิดแม่ฤาษีปู
เอาพอแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณตาตองหรือว่า
ภาพก็บ่ชัดหม้องนี้
หนึ่งสองศูนย์
ฤาษีตองนะครับ คนเฝ้าป่าช้า
พ่อเดี๋ยวหันให้หนูก่อนหนูก็ทันเห็นชัด
กับ
มาเดี๋ยวเบิ่ง
เมื่อกี้หันมา
หนึ่งสองกับหนึ่งศูนย์เด้อ
คักๆเพียหนึ่ง
ค่ะ
นะ
เอฟ ซี
อ่ะ ความฝันแม่นบ่พ่อ
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสอง
เออ
หนึ่งศูนย์
ศูนย์ถ้าตัดก็ครบหมด
หนึ่งสองโอเคครับ
พ่อย้ำความฝันให้แน่
ฝันก็ทำพอฝันละแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ
ฝันว่าจะได้ก็พ่อ
ฝันว่าเด็กน้อยมันเอาของมาให้นี่มันแล่นขอลอดออกมานี่มามามาเอาของมันว่ะ
ค่ะ
กำลังสิเสียบกำลังสิฝัก
ค่ะ
หอดบ้านในฝันสิเสียบทำเสด็จเลย
กำลังสิเสือบ
ตะเดิดขึ้นมาเลยศูนย์แห้ง
เออ
สะเดิดขึ้นมาเลยแล้วตีเป็นตัวเลขตัวนี้บ่ค่ะ
เออ เออตีเป็นตัวเลขตัวนี้เลย
เลขหยัง
สิบละหลอนกับสิบสองเออ
สิบ อ๋อหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองบัดนี้สามตัวได้ค่ะ
เออ สามตัวก็ดึงอันนี้ใส่
ดึงซุ้มนี่ใส่บ่
เออ
ท่านผู้ชมนะครับ
สองศูนย์หนึ่งไปสั่น
สองศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์สอง
เออนั่นละ
หนึ่งสองศูนย์ไปยังสิ
กลับกันเอาอยู่หันละ
หนึ่งสองศูนย์ให้ เอฟ ซี หมุนเอาในสามตัวนี้บ่ค่ะ
เออหมุนอันนี้หันละว่ามันอยู่นี่นี่มันต้องอยู่
อ่ะ
มันอยู่ในนี่แล้วเนาะค่ะ
เออว่าอยู่นี่นี่คักๆมันได้เท่านั้นนึงอ่ะ
อยู่ในนี่คักๆแล้วพี่น้อง
มันบ่ไปใส่เลย
โอเคนะคะเอฟ
บ่ไปไสนะ
ซี
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น